สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราอยู่ที่จังหวัดปราจีนบุรีนะคะ วันนี้จะมารีวิวบ้านสวนเกษตรพร้อมสวนทุเรียนนะคะ เนื้อที่ตามโฉนด สิบสี่ ไร่ สองงาน หกสิบ ตารางวา ราคาขายเพียง แปดล้านห้าแสนบาทค่ะ ด้านหน้าที่ดินนะคะ ติดถนนคอนกรีต หน้ากว้างประมาณ หนึ่งร้อยห้า เมตร ด้านข้างลึก หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด เมตร และด้านหลังกว้าง หนึ่ง สองร้อยยี่สิบเจ็ด เมตรนะคะ ในพื้นที่ปลูกต้นไม้ไว้หลากหลายชนิดนะคะ ทุเรียนมีทุเรียนหมอนทอง ห้าสิบ ต้น ปีที่ผ่านมาให้ผล ให้ผลผลิต สร้างรายได้หลายแสนนะคะ บ้านเป็นบ้านปูนชั้นเดียวนะคะ พื้นที่ใช้สอยประมาณ ห้าสิบ ตารางเมตร มีหนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ มีเครื่องปรับอากาศหนึ่งตัว ผ้าม่าน มีน้ำไฟครบนะคะ มี มีเพื่อนบ้าน มีบ้านเลขที่ สามารถเอาเข้าธนาคารได้นะคะส่วนต้นไม้อื่นๆก็ยังมีต้นมะขามเทศ กระท้อน ขนุน แล้วก็ไม้เนื้อแข็งไว้อีกหลายต้นนะคะ แล้วยังมีอินทผลัม นี่ค่ะ ในพื้นที่นะคะ ยังมีบ่อน้ำหนึ่งลูกนะคะ แล้วก็จะมีสระน้ำที่มีตาน้ำตลอดทั้งปีนะคะ วางระบบสปริงเกิลรดน้ำอัตโนมัติใครที่มองหาบ้านไว้ทำสวนเกษตรนะคะ แปลงนี้ค่ะ คุ้มค่านะคะ เข้าอยู่ได้เลยนะคะ และทำต่อได้ทันทีค่ะ ตอนนี้ทุเรียนกำลังออกดอกนะคะ เตรียมให้ผลผลิตแล้ว แปลงนี้ขายถูกเพราะว่าเจ้าของอายุมากค่ะ ไม่มีคนทำต่อ การเดินทางก็สะดวกสบายนะคะ ห่างจากตัวเมืองประจันตคามเพียง เก้า กิโลเมตรค่ะ ห่างจากตัวเมืองปราจีนบุรี สามสิบ กิโลเมตร และจากกรุงเทพมหานครเพียง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า กิโลเมตรนะคะ ใช้เส้นสวนสอนตัดใหม่เข้ามาประมาณ สิบสองถึงสิบสาม กิโลก็ถึงแปลงนี้แล้วนะคะ ถือว่าเป็นแปลงที่น่าลงทุนอีกแปลงหนึ่งนะคะ สนใจนัดชมพื้นที่นะคะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง สอง สี่ รายละเอียดและพิกัดจะวางไว้ให้ใต้คลิปนะคะ ปัจจุบันบ้านไม่มีคนพักอาศัยนะคะ ถ้าจะนัดไปดู โทรบอกล่วงหน้าจะได้เปิดประตูบ้านให้นะคะ ค่ะขอบคุณนะคะสำหรับทุกการกดติดตามและการรับชม พบกันใหม่คลิปหน้ากับอสังหาดีๆ ทำเลดีทั่วประเทศค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ